การที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้ เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้จักสร้างนวัตกรรมเพื่อการเอาตัวรอด จากที่เคยมีอายุขัยเฉลี่ยเพียงแค่ 40 ปี จนในปี 1798 มนุษย์ได้คิดค้นวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษ ที่ช่วยชีวิตผู้คนจากสาเหตุการตายอันดับหนึ่งไว้ได้มากมาย ปี 1877 ประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ด้วยกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนการผ่าตัดทำให้โอกาสมีชีวิตรอดสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน และปี 1928 โลกได้รู้จักกับเพนิซิลลิน ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่จะช่วยรักษาชีวิตให้อยู่รอดจากโรคทำให้อายุขัยเพิ่มขึ้นเป็น 60 ปี หลังจากนั้นมนุษย์เราได้คิดค้นนวัตกรรมต่างๆ มาอีกมากมาย จนสามารถมีอายุยืนยาวถึง 80 ปี และนับวันก็มากขึ้นมากขึ้น ไม่นานมานี้มีการค้นพบในระดับ Nobel Prize มนุษยชาติได้รู้จักกับเทโลเมียร์ส่วนปลายของโครโมโซม ซึ่งมีหน้าที่กำหนดอายุขัยของร่างกาย จากผลวิจัยพบว่าผลไม้โรซาร็อกซ์เบอร์กี้ซึ่งจัดเป็นผลไม้ทางการแพทย์ ผสานกับ superfruit รวมเป็น 6 ชนิด จนได้เครื่องดื่ม super antioxidant ซึ่งให้ค่าการต้านอนุมูลอิสระระดับเซลล์ที่เรียกว่าโซแรกสูงถึง 542,880 หน่วยต่อขวด จึงมีส่วนช่วยปกป้องส่วนปลายของเทโลเมียร์ อีกทั้งยังเสริมสร้างพลังงานในเซลล์ เพื่อช่วยให้กระบวนการซ่อมแซมเซลล์ดีขึ้น และทำหน้าที่เสริมเกราะป้องกัน และคอยทำลายสิ่งแปลกปลอม ที่จะเข้ามาทำร้ายเซลล์ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้ยืนยันประสิทธิภาพสูงสุดจากรางวัลเหรียญทองด้านนวัตกรรม จากเมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนั่นคือการค้นพบที่จะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของมนุษยชาติ เพื่ออายุขัยที่ยืนยาว
Roxburgh.